ขอน้อมกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพ
ดังๆตอนนี้ฟัง
อย่างสูงยิ่งครับ ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการ จากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิวันนี้กระผม และอาตมาภาพพระอาจารย์วิเชียรเจ้าวาดวัดไทย เวรุวันมหาวิหาร หรือวัดไทยสิริราชคฤห์นครราชคฤห์รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย วันนี้ จะได้ปรารภถึงเหตุการณ์ภายหลังพุทธปรินิพพาน ในยุค ของพระเจ้าอโศกมหาราช คือการทำสังคายนาครั้งที่3ซึ่งต่อจาก การทำสังคายนา ครั้งที่2จากเทปที่แล้ว ในการทำสังคายนาครั้งที่3นี้ นะเกิดขึ้น ภายหลังที่พระเจ้าโศกมหาราช พระองค์ได้หันกลับมานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ในช่วงที่พระองค์มา นับถือพระพุทธศาสนานั้น ผลก็ปรากฏว่าได้มี พระสงฆ์นิกร ในสมัยของพระองค์นั้น เมื่อผู้นำหรือเมื่อองค์พระราชาพระมหากษัตริย์ หันมานับถือพระพุทธศาสนาก็เป็นเหตุให้ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาด้วยเช่นกัน เป็นเหตุให้ศาสนาอื่นในยุคนั้น มีผู้คนศรัทธาเสื่อมถอยแล้วก็ลดน้อยลง ว่ากันว่าในยุคที่พระเจ้าโศกมหาราชถวายการอุปถัมภ์บำรุง พระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้น เป็นยุคที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด โดยเฉพาะพระองค์ได้ ทรงสร้างวัดวาอารามในพระพุทธศาสนาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างสถูปสร้างเจดีย์มากกว่า 84,000 แห่งทั่วชมพูทวีป และก็มีผู้ที่ เข้ามาศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก ถึงแม้จะมีผู้มาศรัทธาและก็เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก ในจำนวนที่เข้ามาบวชนั้นก็ใช่ว่ามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตหรือมาด้วยความศรัทธาจริงๆยังมีบางพวก ที่ เห็นโอกาสว่าเมื่อได้มาอาศัยพุทธศาสนาแล้วสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ นะซึ่งปัญหาก็เกิดขึ้นก็คือว่ามีบุคคลผู้ที่ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนาคือปลอมบวช นะคำว่าปลอมบวชก็คือว่า ไม่ได้มาบวชด้วยความศรัทธาแต่บวชเพื่อที่จะแสวงหาลาภสักการะหรือเกียรติยศชื่อเสียง นะโดยเฉพาะ เหตุการณ์ในคราวครั้งนั้นทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อมีผู้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาจำนวนมากระบบการควบคุมดูแลการบริหารการจัดการ ถ้าผู้ที่เข้ามาบวชด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ก็ มีพระอุปัชฌาย์ที่ถูกต้อง มีอาจารย์ที่ถูกต้องมีสังกัดที่ถูกต้อง แต่ผู้ที่เข้ามาบวช ชนิดที่ว่า ขอให้ได้บวชขอให้ได้ปลอมแปลงเป็นพระแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยง่ายเพราะว่า เมื่อคนเห็นพระก็เกิดศรัทธา นะจริงๆแล้วเนี่ย แม้ในสมัยปัจจุบันนี้ในประเทศไทยของเราหรือในประเทศอื่นๆก็อาจจะมีปัญหานี้อยู่บ้าง นะโดยเฉพาะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยยุคเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมานี้ ก็มีปัญหาบางหมู่บ้าน ได้พร้อมเพรียงกัน ปลอมบวชแล้วก็ออกเรี่ยไร ซองกฐินซองผ้าป่าบอกบุญ โดยที่พร้อมเพรียงกันทำซึ่งทำกันเป็นทั้งหมู่บ้านทำกันเป็นทั้งตำบลเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน นะแต่ก็ มีวิธีการนะที่ จะระงับเหตุไม่ให้เกิด มีคนปลอมบวชนี้ขึ้นมาได้ โดยวิธีการต่างๆดังนั้นปัจจุบันนี้ เมื่อมองย้อนหลังไปในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชซึ่งปัญหานี้ได้เกิดขึ้นและที่ประเทศไทยของเราก็เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตาม นะคณะสงฆ์ของเรานะก็ได้พยายามที่จะตั้ง กฎตั้งระเบียบตั้งตำรวจพระขึ้นมา แล้วก็ คล้ายๆกับว่าให้ทุกฝ่ายนั้นได้มี ส่วนร่วมในการที่จะดูแลปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ วิธีการในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราชนั้นเมื่อมีผู้ปลอมบวช เข้ามาแล้วพอบวชเข้ามาแล้วก็หาที่สังกัดไม่ได้ คล้ายๆกับว่าไม่เรียนธรรมไม่เรียนวินัย สวดมนต์ก็ไม่ได้ธรรมะก็ไม่ศึกษา มิหนำซ้ำยังสร้างความเสื่อมเสียให้กับ วงการพระพุทธศาสนาอีกนะดังนั้นในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนั้นพระองค์จึง มองถึงความมั่นคงยั่งยืนของพระพุทธศาสนาพระองค์จึงทรงจัดให้มีคณะกรรมการตรวจสอบเรียกประชุมพระ ทั้งประเทศ เรียกว่าเรียกประชุมพระ พระที่อยู่ในสมัย ของพระองค์นั้นถูกเรียกมาประชุม ที่สนามหลวงสนามหลวงก็เรียกว่าเป็นสนามของพระราชาดังนั้นคำว่าสนามหลวงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยที่ประเทศไทยเราก็มีสนามหลวง สมัยพุทธกาลนั้นเขาเรียกพระลานหลวงพระลานหลวงลานก็คือเป็นลานเหมือนกับลานคนเมืองอย่างเงี้ยนะดังนั้นสนามหลวงหรือ พระลานหลวงเนี่ยเป็นที่ของพระราชาจึงมีการจัด ตรวจสอบพระ ตรวจสอบพระก็คือตั้งคณะกรรมการคัดเลือกพระ ตรวจสอบพระ ดังนั้นการสอบสนามหลวงเนี่ยที่เราได้ยินอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้สอบนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกแม้กระทั่งการสอบ บาลีเนี่ย ก็น่าจะมีประเพณีมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าโศกมหาราชเพื่อที่จะทดสอบภูมิธรรมภูมิปัญญา ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาว่า ได้เรียนธรรมวินัยได้เรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกต้องหรือไม่ สวดมนต์ได้ไหม เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างไรศีลห้า มีกี่อย่างบทสวดมนต์พุทธชยมงคลคาถา สวดอย่างไรพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนี่สวดอย่างไร ศาสนพิธีระเบียบต่างๆอันจะพึงมีในยุคนั้นปฏิบัติอย่างไร นะดังนั้น พระภิกษุที่เข้ามาบวชอย่างถูกต้องมีครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน นะให้พระกรรมฐาน มีการศึกษาพระกรรมฐานมีการศึกษาวิปัสสนาจนบรรลุธรรมขั้นต่างๆเนี่ยก็มีอยู่ นะ มีอยู่แล้วก็ส่วนที่เข้ามาบวชแล้วไม่สนใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยเลย บวชเข้ามาเพื่อที่จะมุ่งแสวงหาลาภสักการะและก็เกียรติยศชื่อเสียง ก็มีเป็นจำนวนมากแล้วก็ นำเอาลาภสักการะ นั้นไปใช้ในทางที่ผิดๆดังนั้นพระเจ้าโศกมหาราชก็เลยจัดให้มีการ เช็คพระตรวจสอบพระก็คือการสอบสนามหลวงนั่นเองว่ากันว่าพระองค์หลังจากที่ มีการตรวจสอบพระ ว่าพระ รูปใดบวชถูกต้องมีพระจริงอย่างไรมีพระปลอมอย่างไรเนี่ย พระที่ถูกจับสึกเนี่ย ว่ากันว่าจีวรนี่กองท่วมยอดปลายตาลเลยทีเดียว นะที่ถูกจับสึกในสมัยพระเจ้าโศกมหาราช เมื่อพระองค์ ได้ คัดเลือกบุคคลแล้วใช้คำว่าคัดเลือกบุคคลแล้วคัดสรรบุคคลแล้ว นะ ว่าผู้ที่เข้ามาบวชเนี่ยเข้ามาอย่างถูกต้องมีคุณสมบัติถูกต้องซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนานั้น นะในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ย มีพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจ เป็นผู้เสนอยติ ให้ มีการคัดเลือกผู้ที่จะเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุ สามเณรหรือเข้ามาบวชเป็นภิกขุณีเป็นสิกขมานาหรือเป็นภิกขุณีเนี่ย ให้มี คุณสมบัติครบถ้วน ถ้าเป็นชายก็ต้องมีอวัยวะครบถ้วน32ประการ ไม่เป็นบ้าไม่เป็นใบ้ไม่เป็นคนพิการไม่เป็นคน เรียกว่าอวัยวะที่ไม่สมประกอบนี่ห้ามบวชเลยแม้กระทั่งเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงก็ห้ามบวชเช่นเดียวกัน นะ ดังนั้น การที่จะ คัดเอาคนมา ให้เป็นตัวแทนพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงมีความจำเป็นและก็มีความสำคัญมากมิใช่ว่า จะบวชให้ใครก็ได้ จะต้องตรวจดูก่อน ว่า นับถือศาสนาอะไร แล้วมีภูมิธรรมขนาดไหน นะมีการศึกษาอย่างไรถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องรู้ว่าพ่อแม่ชื่ออะไรอายุครบ บวช จริงหรือไม่ แล้วก็การศึกษาเป็นอย่างไรนับถือศาสนาอะไรถ้านับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วหรือยังไม่รู้จักพุทธศาสนาพุทธ เป็นเพียง เข้ามาอยู่ในระหว่างการศึกษาเนี่ยก็ยังไม่สมควรที่จะให้บวชเลยนะเหมือนกับวัด บางวัด นะการที่จะอนุญาตให้พระ หรือให้คนธรรมดาให้ชาวบ้านธรรมดามาบวชเนี่ยจะต้องมานุ่งห่ม เรียกว่า นุ่งขาวห่มขาวก่อน นะ ดูนิสัยใจคอก่อนว่าศรัทธาจริงหรือไม่ แล้วบวชเข้ามาแล้วจะเป็นภาระต่อพระศาสนาหรือไม่ เพราะบางคนเนี่ย เป็นคนพาลมาก็มีเป็นคนติดยาเสพติดมาก็มีเป็นขี้เหล้าเมายามาก็ดีหรือบางคนเนี่ยหนีคุกหนีตารางหนีคดีอาญามาก็มี ดังนั้นในการที่จะให้อุปสมบทเนี่ย ท่านจึงให้เป็นหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ถ้าพระอุปัชฌาย์รูปใด บวชให้ใครคนใดคนหนึ่งได้โดยง่ายโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบแล้ว เมื่อบวชเข้ามาแล้วมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระศาสนาเนี่ยพระอุปัชฌาย์รูปนั้นก็ถือว่า จะต้องรับผิดชอบไปนะดังนั้นปัจจุบันนี้ ใน คณะสงฆ์ของเราก็ได้มีการเตรียมการนะเรียกว่ามีกฎหมายคณะสงฆ์ขึ้นมาเฉพาะ บางคนไม่เข้าใจว่าในเมื่อมีพระธรรมวินัยแล้ว ทำไมจึงต้องมีกฎหมายคณะสงฆ์โดยเฉพาะพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ หรือกฎมหาเถรสมาคมหรือระเบียบต่างๆก็เพื่อที่จะควบคุมความประพฤติคนที่เข้ามาสู่พระธรรมวินัยหรือในศาสนานี้ที่จะสร้างความเสื่อมเสียหายให้กับพระศาสนาในวงกว้าง อันนี้ในสมัยปัจจุบัน ในสมัยพระเจ้าโศกก็เช่นเดียวกันเมื่อพระองค์มั่นใจว่าการที่ พระองค์ได้ทรงดำเนินการชำระสะสางโดยเฉพาะ พระศาสนา เสร็จ จนเรียกว่าเป็นที่เคารพศรัทธายกย่องเลื่อมใสมั่นใจว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่พระองค์ได้ถวายการอุปถัมภ์อยู่ในสมัยนั้น เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มีคุณภาพ วัดวาอารามต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างถวาย นั้นจำเป็นที่จะต้องมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มีคุณภาพทั้งด้าน การศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วก็ต้องเป็นพระภิกษุสามเณรที่มีสติมีปัญญารอบรู้เท่าทัน อันนี้สำคัญมาก ปัจจุบันนี้มีผู้เข้าใจผิดหลายอย่างเลยว่าเมื่อมีคนเข้ามาบวชแล้ว ทำไมต้องเรียนทางโลกด้วย ต้องเข้าใจพื้นฐาน บางครั้งเนี่ยผู้ที่เข้ามาบวชอยู่ในฐานะที่ต่างกัน บางคนเรียนจบมาแล้วค่อยเข้ามาบวชบางคนยังไม่มีโอกาสได้เรียนเลยโดยเฉพาะ เด็กๆและเยาวชนเนี่ยนะอย่างเช่นสามเณรอย่างเงี้ยนะสามเณรเนี่ย เข้ามาบวชในพุทธศาสนาตั้งแต่เล็กๆซึ่งก็ไม่ผิดเพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ เด็กชาย หรือเด็กหญิงอ่ะ ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาต้องมีอายุเกิน ครบ7ปีซะก่อน ถ้าครบ7ปีแล้วบวชเป็นสามเณรได้นะดังนั้นในเมื่ออายุครบ7ปีแล้วเรียกว่าพูดจากันรู้เรื่อง เหมือนเวลาเรา ประเทศไทยเราเนี่ยก็ มีเด็กนักเรียนโรงเรียนประถมใช่ไหม ถ้า7ปีเนี่ยต้องเข้าป.1 ละนะหมายความว่าพูดจากันรู้เรื่องแต่ถ้าต่ำกว่านั้นบางทีก็ต้องไปเข้าโรงเรียนอนุบาลอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าในทางพระศาสนานี่ ก็คือว่า สภาพสังคมสภาพแวดล้อม แตกต่างกันแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลดังนั้นพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ให้โอกาสแก่คน ทุกชั้นทุกวรรณะที่จะได้เข้ามาศึกษาอบรมสั่งสอนขัดเกลานิสัยใจคอ นะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาผู้ที่ มีโอกาสเข้ามาบวชในพุทธศาสนาตั้งแต่เล็กๆเนี่ย สถิติ ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยมีน้อยมาก คำว่าน้อยมากถ้ามาบวชสัก1,000 คน ถึงแม้หากว่าเวลาอันสมควรเนี่ยท่านจะอยู่ในพระศาสนาหรือว่าลาสิกขาไปแล้วก็จะไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนี่น้อยมากซึ่ง จะต่างจาก คนทั่วๆไป ซึ่งเรียนมาตามลำดับเนี่ยติดคุกติดตารางมีคดีมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะ ปัญหายาเสพติดปัญหาสังคมปัญหาเด็กเล็กเยาวชนนี่ขึ้นลงขึ้นศาลกันจนล้นลงล้นศาลกันเลยล้นคุกกันเลยตัวนี้นะ นี่คือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน ทำอย่างไรผู้ศาสนาจะช่วยขัดเกลาความประพฤติ เด็กเล็กและเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมได้ผู้ศาสนาช่วยได้ก็คือได้มาศึกษาเล่าเรียนในวัดวาอาราม นะ ถึงมีพระเถระผู้ใหญ่บางรูปบอกว่า เข้ามาบวชแล้วต่อให้มันโง่ โง่อยู่ในวัดดีกว่าไปฉลาดอยู่ในซ่องเลยทีเดียวนะอันนี้เป็นสำนวนของหลวงตาแพรเยื่อไม้ที่ท่านกล่าวไว้เมื่อหลายปีมาแล้วให้มันโง่อยู่ในวัดดีกว่าฉลาดอยู่ในซ่อง ดังนั้น พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่เปิดโอกาสให้ คนที่ เรียกว่า จะพัฒนาตัวเองได้มาพึ่งพาได้ศึกษาแล้วก็เปิดโอกาสให้มีการบวชได้แล้วก็สึกได้ไม่ได้จำกัดโดยเฉพาะพุทธศาสนาที่ประเทศไทย ที่พูดนี้ก็เพื่อจะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจแม้กระทั่งผู้ที่เข้ามาบวชแล้ว เข้าใจว่าทำไมจึงต้องมีกฎระเบียบ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์หรือว่าอะไรต่างๆมากมายทั้งๆที่มีพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้ว นะดังนั้นถ้าหากว่าเข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใส ยินดีน้อมรับ ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้แล้วเนี่ยปัญหาสังคมจะลดน้อยลงมากและพุทธศาสนาเนี่ยก็จะได้รับ การเคารพศรัทธา ยกย่องนับถือเลื่อมใสแล้วก็อายุพุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรือง อย่างยาวนานเลยทีเดียวเหมือนกับที่ได้ตรัสได้กล่าวไว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้แล้วว่า ตราบใดที่พุทธบริษัททั้งสี่ได้พร้อมเพรียงกัน ศึกษาธรรมและก็ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระองค์ตามพระธรรมวินัยที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ตราบนั้นโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ อย่างนี้แน่นอนเมื่อพระเจ้าโศกมหาราชพระองค์ทรง ชำระสะสาง ความสงบให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาแล้วพระองค์ก็ทรงสนับสนุนให้พระภิกษุสงฆ์สามเณร ได้ยินดีในการศึกษา ในทางพุทธศาสนาก็คือในเรื่องทั้งหมดเลยปริยัติปฏิบัติ เรื่องปริยัติก็คือการศึกษาคำสอนไปตามลำดับเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาและก็เรื่องปฏิบัติเรียกว่าปริยัติและปฏิบัติเนี่ยมาคู่กันเลยแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดมีผลก็คือปฏิเวททำให้ พระดีมีคุณภาพเกิดขึ้นในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราชวิสัยทัศน์ของพระเจ้าโศกมหาราช กว้างไกลมากมองถึงอนาคต ย้อนหลังไป 2,350 ปีแล้วโดยประมาณจนมากระทั่งถึงปัจจุบันนี้ พระองค์ได้ทรงคัดเลือกพระอรหันต์ผู้มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส มีสติมีปัญญามีปฏิปทาน่าเลื่อมใสรวมทั้งหมดนะ9คณะ นะ9คณะเรียกว่าเป็นพระธรรมทูต9สาย ให้นำพระพุทธศาสนาจากแดนพุทธภูมิจากชมพูทวีปจากกรุงปาตลีบุตรหรือเมืองปัตตนะในปัจจุบันนี้ ให้ออกไปกระจายไปทั่วประเทศอินเดียเลยทีเดียวทั้งทิศเหนือทิศตะวันตกทิศใต้ทิศตะวันออก ทิศใต้นั้นไปถึงประเทศศรีลังกาก็คือ ไปถึงสิงหลหรือศรีลังกาณปัจจุบันนี้ นะเป็นเหตุให้ประเทศศรีลังกาเนี่ยเป็นเมืองของพุทธศาสนา ส่วนทางทิศเหนือนั้นขึ้นไปนู่นเนี่ยทางแคชเมียร์ไปถึงปากีสถานอัฟกานิสถาน ปัจจุบันนี้ก็ยาวไปถึงทิเบตเลยทีเดียวนะทิเบตแล้วก็ไปถึงจีนเลยทีเดียว ส่วน ทางทิศตะวันตกนั้นก็ไป ถึงนู่นแหละ ไป ถ้าประวัติทางพุทธศาสนาเนี่ยบอกว่าไปสิ้นสุดจนถึงประเทศกรีกเลยทีเดียวนะส่วนทางทิศตะวันออกนั้นเนี่ยมาจนถึงเขตสุวรรณภูมิซึ่งสุวรรณภูมิในสมัยของพระเจ้าโศกนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากว่ากันว่ารวมทั้งประเทศพม่า ประเทศไทยประเทศลาว ประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมรไปจนถึงเวียดนามโซนนี้เรียกว่าโซนสุวรรณภูมิแต่ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่ประเทศไทยอย่างชัดเจนก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งองค์พระปฐมเจดีย์นั้น กว่าที่จะมาเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ณปัจจุบันนี้ ก็เป็นองค์พระปฐมเจดีย์เล็กๆนะอย่างเช่นภาพนี้นะฮะแล้วก็ข้างบนนี้ เป็น พระเจดีย์พระธาตุพนมข้างล่างนี่เป็น องค์พระปฐมเจดีย์เป็นศิลปะอินเดียแล้วก็ศรีลังการวมกัน แต่ว่าที่ทำอย่างนี้เป็นความคิดของท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีนะ ท่านเล่าให้ฟัง ซึ่งนำมาประดิษฐานตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ นั่นเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า แผ่นดินพุทธภูมิจากพุทธภูมิมาสุวรรณภูมินี้ มาในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ดังนั้น วันนี้ได้กล่าวพรรณนาถึงคุณของพระเจ้าโศกมหาราชที่ท่านส่ง พระธรรมทูตมาถึงแผ่นดินสุวรรณภูมิของเรา โดยมีองค์พระปฐมเจดีย์จริงๆแล้วองค์พระปฐมเจดีย์ที่ปรากฏเด่นตระหง่านสวยงามอยู่ณปัจจุบันนี้ มีการต่อเติม ในสมัยรัชกาลที่4นะพ.ศ. 2400 พอดีใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณ3ปีจนถึง 2403 ก็มีการเปิดให้คนเข้าไปบูชาสักการะแต่ย้อนหลังไปนู่นเป็นสถูปเล็กๆเป็นสถูปสมัยพระโสนะและก็พระอุตระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในสมัยที่พระเจ้าโสมมหาราชส่งมาประกาศ พระศาสนาที่แผ่นดินสยามของเราซึ่งใน พศนั้นนะเขาเรียกว่าอาณาจักรทวาราวดี ดังนั้นพระโสณะกับพระอุตระจึงถือว่าเป็นผู้แทนคณะพระธรรมทูตในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช เดินทางมาจาก เมืองปาตลีบุตร นะมาเป็นหมู่เป็นคณะจากหลักฐานที่เขียนไว้ที่องค์พระปฐมเจดีย์นั้นว่ากันว่ามากันทั้งหมดเนี่ยพระ5รูป และก็มีญาติโยมอุบาสกและอุบาสิกาอีก <coughs> รวมได้ประมาณ38คนนะ ดังนั้นท่านใดที่มีความประสงค์จะทราบข้อมูลให้ชัดเจน มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าถือว่าตนเองเนี่ยเป็นคนไทยพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริงเนี่ย ต้องมา ที่องค์พระปฐมเจดีย์ มากราบมาบูชามาสักการะมาปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิแล้วก็ ศึกษาประวัติขององค์พระปฐมเจดีย์ให้ชัดเจนจะได้ทราบว่านี่คือผลงานของพระเจ้าโศกมหาราช ในยุคของพระเจ้าโศกมหาราชที่พระองค์ทรงส่งพระ อรหันต์มาสู่แผ่นดินสุวรรณภูมิ นะซึ่งก็คือพระโสณะกับพระอุตระ ดังนั้นวัดวาอารามในประเทศไทยของเราเนี่ยทุกภาคภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย สมัยล้านนาสมัย กรุงศรีอยุธยามาสมัยกรุงธนบุรีและมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนี้สืบทอดมาตามลำดับเนี่ย ต้องขอบคุณพระเจ้าโศกมหาราช ดังนั้นในเทปนี้จึงขออนุโมทนาบุญ บรรพบุรุษพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะทั้งฝั่งพุทธภูมิก็คือประเทศอินเดียมีพระเจ้าโศกมหาราชและฝั่งสุวรรณภูมิก็คือองค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทุกรัชสมัยที่พระองค์ทรงถวายการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาเป็นเหตุให้พุทธศาสนาได้เจริญตั้งมั่นในผืนแผ่นดินไทยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ รายการพุทธภูมิจากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิในวันนี้ก็ขอ อำนวยอวยพร ขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้และท้ายที่สุดนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิระสุธีเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้า และก็ประธานอำนวยการฝ่ายเผยแผ่ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ก็คือสถานที่แห่งนี้ตลอดทั้งญาติโยมที่ถวายการอุปถัมภ์ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยและก็ได้ดวงตาเห็นธรรม โดยสมควรแก่การปฏิบัติทั้งในภพนี้และภพหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานเทินขออำนวยพรและเจริญพร